มาค่ะมาค่ะ ปลาส้มท่าบ่อศรีสงครามนะคะ
อาหารเช้า
อาหารเช้า อาหารเช้าค่ะ กี่โมงแล้วเนี่ย กี่โมงแล้ว
ไม่รู้
ปลาสับ นี่ อื้อหือหอม ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ เราก็จะมีทอดเนื้อด้วยนะ อันนี้พวงละยี่สิบนะ ของบ้านแพง อันนี้ก็ปลาส้มเหมือนกัน
ปลา
เป็นแผ่นนะอันนี้นะ ข้าวเช้าน้ำกันจ้า หอมกระเทียมทอดกรอบๆ อืม ป้องโอม อืม อืม ของลูกสาวจะทอดไข่อืมน้ำมัน อืม ตัวละสี่สิบนี่ สี่สิบบาทตัวบ้างใหญ่ อันนี้ทอดใหม่ๆเลยนะเนี่ย ร้านยายทิวาเนี่ย กำลังทอดพอดีเลย อืมผสมคุณนัวแท้ นัวมาก อืม แบบบ่
อืม
ระวังก้างอยู่
อือฮึได้อยู่
ปลาสับ
เนื้อปลาอร่อย
เนื้อปลาอร่อยกินเลย อืมหอม หอมนัว
พริก
ไม่กินหรอกเผ็ด เขาแถมมาก็เลยทอดสับ ทอดไปน้ำกันเลย อืม ลองเด้อลองเด้อปลาส้มท่าบ่อ นัวนัวแซ่บแซ่บ ส้มพอดี
แย่งกันกิน อู้ร้อนจังเลยปลา
แย่งกันกิน ระวังก้าง
ปลาอร่อย
ปลาส้มเหรอ ไม่ส้มเหรอ ปลาส้มส้มไหม
ไม่
ตัวเชื้อม หอม อืมเนื้อปลายังนัว เอาไปตำป่นได้บ่บุ เอาไปตำป่นได้ไหม
ได้
ใครรู้ ใครเคยทำ เม้นมาบอกเด้อป่นได้บ่ตำป่นตำแจ่วได้บ่เนื้อปลาส้ม
จะอร่อย
เนื้อหลายเลย
เนื้อเนื้อปลาอร่อย
เนื้อแซ่บแบบ
ไปโชว์ข้างหลังให้ดู
เนี่ยเนี่ยเนี่ย กินปลาส้ม
อืม
อร่อยไหม สุดยอด
ลอง
อือหือยกโป้ กินปลาส้มเลย กรอบกรอบ เนื้อกรอบกรอบ ทอดไฟอ่อนมันจะกรอบ อือหือนัว นี่ใส่หอมกระเทียมเข้าไปเยอะๆอืม
ว่า
ทอดเนื้อ ทอดใหม่ๆนะอย่าให้ว่ากันต้องทอดเลย แซ่บๆค่ะ อืม บ๊ายบายแซ่บๆไปลองเด้อแซ่บ